มีศาสตราวุธวิเศษด้วยหรอ
แน่นอน หลังชุมนุมสมบัติ จะมีการต่อสู้สำหรับบัญชีหมิง ถ้าคุณได้ศาสตราวุธวิเศษ และยามาก่อนการประลองยุทธบัญชีหมิง มันจะช่วยคุณอย่างมากในการเพิ่มอันดับของคุณ
เอาเถอะ
บัญชีหมิงคืออะไร ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน
บัญชีหมิงคืออันดับพลังการต่อสู้สูงสุดของประเทศจีน พี่เสี่ยวฟาน อดีตครูฝึกของกองพันคังหลงของเรา นายพลหลงเทียนกัง คืออันดับที่สองบนบัญชีหมิงในตอนนี้
เหมือนไปเหมยและคนอื่นๆ ไปเหมยอยู่ในอันดับที่ 16 ซี่ตู่กวงอันดับที่ 17 ไปฉิวช่วยอันดับ 21 ถ้าคุณหลี่เปิดเผยการต่อสู้ในหันหนานสู่สาธารณะ คุณจะติด 10 อันดับแรกอย่างแน่นอน
มันไม่สำคัญ หวังเฟย วันนี้ฉันมาเจอเธอ นอกจากอยากมาเห็นชุมนุมสมบัติ มีอีกเรื่องที่ฉันอยากให้เธอช่วยฉัน
คุณหลี่ โปรดบอกฉันมา
ตามหาคนให้ฉัน มู่หลงลั่ว มีปัญหาหรอ
ไม่ ฉันแค่ประหลาดใจที่ได้ยินเกี่ยวกับมู่หลง เสี่ยวฟานมาที่นี่เพื่อพี่ลั่วจริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าหลี่เฉิงชานบอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของพี่ลั่ว ด้วยอารมณ์ของหลี่เสี่ยวฟาน ตระกูลมู่หลงจะถูกทำลายอย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้ สถานที่ซ่อนของพี่ลั่วยังไม่ชัดเจน ทุกครั้งที่ฉันไปที่นั่น ฉันได้รับแจ้งล่วงหน้า ในขณะเดียวกัน ตระกูลมู่หลงมีกลุ่มฉีหลินโม่อยู่ เป็นกลุ่มอำนาจที่เกือบทุกคนเป็นผู้เยี่ยมยุทธ พี่ลั่วก็มีคนป่าเถื่อนอย่างชี่อันอยู่รอบตัวเธอ ไม่ต้องพูดถึงมู่หลงเจิง คนที่อยู่อันดับหนึ่งบนบัญชีหมิง และตำนาน ชายผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังตระกูลมู่หลง เวลายังไม่เหมาะ ฉันไม่สามารถบอกเสี่ยวฟานได้ เราต้องก้าวไปทีละก้าว ลดทอนอำนาจของตระกูลมู่หลง ไม่ต้องห่วงคุณหลี่ ฉันจะพยายามให้เต็มที่เพื่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของคนคนนี้เพื่อคุณ
หืม วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ